ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ประเทศไทยยังไม่ได้มีความสงบเรียบร้อยอย่างเช่นในยุคปัจจุบันนี้ ในหลากหลายพื้นที่ยังมีความอดอยากปากแห้ง ราษฎรได้รับทุกข์เข็ญจากการทำมาหากิน รวมทั้งยังมีผู้คนอีกหลายกลุ่มหลายก๊กที่รวมตัวกัน สร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้าน ในนามของกลุ่มโจรที่ออกปล้นสะดม รวมทั้งฆ่าชาวบ้านฆ่าเจ้าทรัพย์อย่างโหดเหี้ยมในหลายพื้นที่ จังหวัดพัทลุง จังหวัดในภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย ห่างจากใจกลางนครหลวงไปราวๆ 860 กิโลเมตรทางตอนใต้ ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีผู้ร้ายรวมตัวกันตั้งก๊กตั้งชุมโจรหลายพื้นที่ แต่ที่โด่งดังและมีชื่อเสียงที่สุดก็เห็นจะหนีไม่พ้น ชุมโจรบ้านดอนทราย ซึ่งนำโดยรุ่งดอนทรายเป็นหัวหน้าชุมและดำหัวแพรขุนโจรชื่อดังอีกคนหนึ่งเป็นระดับรองหัวหน้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ย้อนรอยถอยหลังกาลเวลากลับสู่อดีตประมาณ 100 ปีที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ในภาคใต้ย่านแถบเมืองพัทลุงนั้น เป็นการยากที่จะหาชื่อใดมาเด่นดังกบเกลื่อนชื่อเสือชื่อดัง ชื่อรุ่งขุนพัทหรือรุ่งดอนทรายและดำหัวแพร สองโจรนามกระเดื่องแห่งหัวเมืองปักษ์ใต้เป็นไม่มี ในยุคที่สังคมและสิ่งแวดล้อมบังคับให้ประชาชนต้องพึ่งพาและคุ้มครองตนเอง คนเก่งคนกล้าเท่านั้นที่จะเอาตัวรอดได้ ถึงกับมีธรรมเนียมในพื้นบ้านภาคใต้ในยุคสมัยนั้นอยู่ว่า เวลาผู้ชายไปสู่ขอลูกสาว พ่อแม่ของฝ่ายหญิงจะตั้งคำถามอยู่2ข้อ คือ 1. รำมโนราเป็นหรือไม่ 2. ลักควายเป็นหรือไม่ ถ้าไม่เป็นทั้งสองอย่างก็จะไม่ยอมยกลูกสาวให้ เพราะถือว่าไม่มีความสามารถเก่งกล้าพอที่จะเลี้ยงลูกสาวให้ไปรอดตลอดรอดฝั่งได้ นักเลงขโมยควายยังถือว่าเก่ง แล้วขุนโจรลือชื่ออย่างรุ่งดอนทรายหรือดำหัวแพร มีหรือที่ผู้คนในพื้นที่จะไม่เกรงขาม บ้านดอนทราย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จะเป็นแหล่งก่อกำเนิดเกิดขึ้นของชุมโจรใหญ่ขึ้นมาอย่างไรนั้นไม่มีใครทราบได้ แต่พออนุมานได้ว่าสาเหตุที่มาของชุมโจรใหญ่ชื่อดังในพื้นที่บ้านดอนทรายนั้น น่าจะมาจากสภาพบ้านเมือง โดยสรุปคือความหย่อนยานของอำนาจรัฐ โดยเฉพาะในระดับพื้นที่ที่อาจจะดูว่าไกลปืนเที่ยง จึงไม่อาจจะมีอำนาจรัฐให้ความคุ้มครองชาวบ้านได้ เป็นเหตุให้ชาวบ้านและชุมชนต้องพยายามสร้างอิทธิพลเพื่อคุ้มครองหมู่บ้านของตนเอง เรื่องวัฒนธรรมการยกย่องคนมีอิทธิพลในพื้นที่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง การเป็นนักเลงหรือเป็นคนร่ำรวยจะได้รับการยกย่องมากกว่าที่จะเป็นแค่คนพอมีพอกินแต่เป็นคนดีมีศีลธรรม จนทำให้กลุ่มนักเลงลืมตัวและยกระดับตนเองประพฤติตนเยี่ยงโจรในเวลาต่อมาจนได้ รวมทั้งค่านิยมเรื่องการมีครอบครัวของคนพัทลุงในยุคนั้น ที่มีคำกล่าวถึงขนาดที่ว่าเมียฉุดวัวรักยังคงอยู่ในใจของชาวบ้านเรื่อยมา เพราะคนที่สามารถเมียฉุดวัวรักได้นี้ ก็สามารถพาพี่น้องครอบครัวให้อยู่รอดปลอดภัยได้ จึงเท่ากับเป็นการยกย่องคนไม่ดีไปในตัว กระทั่งวันหนึ่ง นายรุ่งคนพื้นเพบ้านดอนทราย เจ้าของประวัติสั้นๆ มีพี่น้องอีก4คน มีเมีย4คน และมีลูกรวมทั้งหมด6คน ได้เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งชุมโจรบ้านดอนทราย โดยการรวบรวมสมัครพรรคพวกเข้ามาเป็นชุมโจรใหญ่ ความยิ่งใหญ่และเด่นดังของรุ่งดอนทรายนั้น เป็นที่เล่าขานไปทั่ว ถึงขนาดมีคนแต่งกลอนเล่าถึงเอาไว้หลายสำนวน อย่างเช่นบางสำนวนที่นายแก้วบัวขาวแต่งมอบให้กับพระพิชัยประชาบาล มือปราบคนดังของเมืองใต้ มีความว่า ขอแถลงแจ้งเรื่องในเมืองลุง มีนายรุ่งดอนทรายหัวไม้ใหญ่ ประพฤติแต่การชั่วไม่กลัวใคร ทั้งกำนันผู้ใหญ่ไม่นำพา มันยกตัวเป็นใหญ่อยู่ในที่ ถือว่ามีอำนาจวาสนา เที่ยวดุร้ายลำพองของวัดวา ชาวประชาราษฎรให้ร้อนใจ เมื่อมีโจรผู้ร้ายเกิดขึ้นที่ใด ทางบ้านเมืองจะอยู่นิ่งเฉยให้ชาวประชาเดือดร้อนได้อย่างไร จึงต้องมีการพยายามปราบปรามให้สงบราบคาบลง โดยการใช้กำลังเจ้าหน้าที่ ส่งตัวเข้าไปปราบจับตัวมาลงโทษตามกบินเมืองให้ได้ หรือบางคราวก็ถึงกับใช้วิธีเกลือจิ้มเกลือให้โจรปราบโจรด้วยกันเอง ซึ่งการใช้โจรปราบโจรนี้ในบางครั้งถึงแม้จะได้ผลดี แต่ในบางคราวอย่างเช่นในกรณีของรุ่งดอนทราย มันกลับกลายเป็นต้นเหตุให้ลุกลามใหญ่โต จนเกิดชุมโจรที่กล้าแข็งขึ้นมา จนยากที่จะปราบปรามในท้ายที่สุด ชุมโจรที่ว่านั้นก็คือ ชุมโจรบ้านดอนทรายอำเภอควนขนุนเมืองพัทลุง ท้องถิ่นของรุ่งหัวไม้ตัวลือชื่อ หรือชุมโจรรุ่งดอนทรายนั่นเอง เรื่องราวที่ว่านี่ก็คือ ในครั้งนั้นขุนสถนสถานพิทักษ์ในอำเภอทะเลน้อยได้ติดต่อกับกำนันศรีโดยได้แนะนำให้ติดสินบนกับคนร้ายว่าให้ช่วยจับเพื่อนคนร้ายส่งบ้านเมือง และถ้าทำสำเร็จก็จะไม่เอาผิดคนร้ายกลุ่มที่จับมาได้ หรือจะให้เป็นผู้ใหญ่บ้านให้ปกครองบ้านเมืองบ้าง จึงเป็นผลให้วงการโจรใต้ระส่ำระสาย มีการไม่ไว้วางใจกัน มีการรวมตัวเป็นหมู่เป็นเหล่ากันมากขึ้นเพื่อป้องกันตนเอง ซึ่งกำนันศรีหรือกำนันศรีสงคราม เมื่อรับเรื่องมาดังนั้นจึงได้ติดต่อไปในหลาย ๆ ทาง หนึ่งในนั้นก็คือผู้ใหญ่อินบ้านโคกวัด เพื่อนสนิทของรุ่งดอนทราย ผู้ทำหน้าที่ส่งเสบียงและติดต่อกับรุ่งดอนทรายอยู่เป็นประจำ ให้ช่วยหาทางกระจับกลุ่มรุ่งให้ได้เสียที ผู้ใหญ่อินจึงได้นัดหมายรุ่งให้มารับข้าวห่อที่บ้านในสวนหมู่ที่ 3 ตำบลควนขนุน โดยที่ผู้ใหญ่อินได้เตรียมวางแผนและจัดกำลังเลือกสมัครพรรคพวกที่ร่างกายแข็งแรงเอาไว้ถึง 3 คน คือนายเอียด นายช่อ และนายไข่ เพื่อช่วยเหลือร่วมกันจับกลุ่มเสือรุ่งดอนทราย เมื่อถึงวันเวลาดังกล่าว ขณะที่รุ่งดอนทรายและนายแจ้งผู้เป็นน้องชายกำลังนั่งกินข้าวห่อที่ผู้ใหญ่อินส่งเสบียงมาให้นั้น นายเอียดได้ใช้ขวานตีเข้าที่หัวของรุ่งดอนทรายจนล้มลง และนายไข่จึงเข้าคร่อมจับมัดเอาไว้ได้ ในขณะเดียวกันนายช่อก็เข้าตีที่หัวเข่าของนายแจ้ง โดยมีผู้ใหญ่อินกระโจนเข้าไปช่วยกันรุมจับนำตัวส่งให้กับกำนันศรีสงครามได้ทั้งสองคน นายรุ่งและนายแจ้งผู้เป็นน้องชายถูกส่งตัวไปดำเนินคดีในข้อหาปล้นทรัพย์ ซึ่งจากคำให้การนั้นนายรุ่งได้ซัดทอดไปถึงนายช่อด้วยซ้ำเมื่อผลการตัดสินคดีปรากฏออกมาทั้งสามมีความผิดจริง จึงได้ถูกส่งตัวไปจองจำไว้ณเรือนจำมณฑลนครศรีธรรมราช เมื่ออยู่ในเรือนจำลุงก็พยายามมองหาหนทางออกสู่โลกภายนอก แต่จะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้ เขาได้ติดต่อให้ญาติลักลอบส่งยาพิษเข้ามา แล้วนำไปผสมในอาหารให้นายแจ้งกับนายช่อกิน เพื่อเป็นการจบชีวิตของคนทั้งสองเอาไว้ในคุกนั่นเอง หลังจากนั้นลุงได้วางแผนหนีออกมาจากคุกร่วมกับนักโทษชื่อนายสัง และสามารถหนีรอดปลอดภัยออกมาได้ทั้งคู่ เมื่อกลับคืนสู่โลกภายนอกอีกครั้ง ลุงก็มุ่งตรงกลับสู่ถิ่นฐานบ้านเดิมทำการฆ่าล้างแค้นปลิดชีวิตกำนันศรีสงครามตายอย่างอุกอาจท้าทายกฎหมายบ้านเมืองยิ่งนัก จากนั้นจึงได้ทำการประกาศตนเป็นหัวหน้าชุมโจรอย่างเปิดเผย มีโจรก๊กเล็กก๊กน้อยในย่านนั้นเป็นจำนวนมากได้เข้ามาพึ่งใบบุญขออยู่ด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดำหัวแพร รุ่งดอนทรายประกาศให้ความคุ้มครองชาวบ้าน และห้ามมิให้ผู้ใดเข้าพึ่งพาอำนาจรัฐโดยเด็ดขาด ประกาศสิทธิ์ของขุนโจรรุ่งนั้นถึงตายทุกคน รุ่งดอนทรายถึงกับสร้างปืนปลอกเงินเป็นเครื่องหมายประจำตัวหัวหน้า การสั่งการใดๆ หากรุ่งนั้นไม่ได้ไปด้วยตนเอง ก็จะมอบปืนปลอกเงิน ให้คนที่มานั้นถือไปแทนตัวได้ ใครจะมาอ้างคำสั่งถ้าไม่มีปืนปลอกเงินดังกล่าว แสดงว่าไม่ต้องฟัง ให้ฟังรุ่งดอนทราย แล้วก็ปืนปลอกเงินเท่านั้น ครั้งหนึ่งมีชาวบ้านในเขตเมืองนครศรีธรรมราชรายหนึ่ง ผู้เคยให้ที่พักโจรก๊กนี้ ได้ถูกนำหนองฟ้าผ่า ซึ่งเป็นคนที่ดุร้ายลักควายไป เจ้าของควายได้มาหาดำหัวแพรเพื่อขอความช่วยเหลือช่วยตามควายกลับมาจากในนำหนองฟ้าผ่าให้ที ดำหัวแพรจึงมอบปืนปลอกเงินไปแทนตัว แล้วบอกว่าให้ไปขอควายคืนนำหนองฟ้าผ่าเห็นดังนั้น จึงต้องคืนควายให้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะถ้าขืนขัดคำสั่งก็เท่ากับประกาศตนเป็นปฏิปักษ์กับขุนโจรดำหัวแพรและรุ่งขุนพัททันที ทั้งอาจจะกลายเป็นผู้ไม่พึงปรารถนาของกลุ่มโจรบ้านดอนทราย ซึ่งจะทำให้ตัวเองไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในพื้นที่ได้ เมื่อรวบรวมชุมโจรได้เป็นที่แน่วแน่แล้ว หัวหน้าใหญ่รุ่งดอนทรายจึงร่วมกับรองหัวหน้ายังดำหัวแพรประกาศตนเพื่อแสวงหาแนวร่วมมาเพิ่มเติม เรียกว่าสัจจะโจร โดยมีการกำหนดให้ทุกคนถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด 3 ประการคือ 1. ห้ามทำลายเจ้าทรัพย์ที่ไม่ต่อสู้ขัดขวางในการปล้นอย่างเด็ดขาด 2. ในการปล้นแต่ละครั้งจะเก็บเฉพาะทรัพย์สินที่เก็บไว้เท่านั้น เช่น เสื้อผ้า เงินทอง ส่วนทรัพย์สินที่มีติดตัวอยู่ห้ามเด็ดขาด และ 3. ไม่ทำร้ายสตรีเพศและเด็ก บ้านหลังใดที่ให้การช่วยเหลือพักพิงหลบแดดหลบฝนหรือร่มเงา จะต้องไม่ทำการปล้นอย่างเด็ดขาด เหล่านี้คือสัจจะโจรที่กลุ่มโจรบ้านดอนทรายยึดถือปฏิบัติเรื่อยมา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชื่อเสียงของกลุ่มโจรก๊กรุ่งดอนทรายก็ดังระบือไปทั่วแว่นแคว้นปักษ์ใต้ จนได้รับการขนานนามจากบรรดาลูกสมุนว่าขุนพัด ส่วนคนทั่วไปนั้นมักจะเรียกเขาว่ารุ่งขุนพัด มีลูกน้องตัวดังๆระดับหัวหน้าโจรที่ขึ้นชื่อลือชามาเป็นสมุนใกล้ชิด หรือเป็นหัวหน้าในระดับรองอยู่ด้วยหลายคน และแต่ละคนต่างก็ตั้งตัวเป็นขุนตามอย่างรุ่งขุนพัดไปด้วยทั้งหมด เช่น ขุนอัสดงไพรวัลหรือดำหัวแพรผู้เป็นรองหัวหน้าชุมโจร ขุนอรัญไพรีหรือดำปากคลอง ขุนประจบดำแพรศรีหรือในวันภาชี ขุนพเนตรพยอมหารหรือในดำบ้านพร้าว การที่รุ่งดอนทรายและสมุนต่างได้เป็นขุนสารพัดขุนไปหมดเช่นนั้น ก็มีเรื่องเล่าต่อมาพอสันนิษฐานได้ดังนี้ ประเด็นแรกเข้าใจว่าเกิดจากการที่เมื่อครั้งถูกส่งตัวไปจองจำอยู่ในเรือนจำนครศรีธรรมราช เจ้าเมืองในขณะนั้นได้เข้ามาดูตัว พร้อมกับทักว่านี่เหรอขุนโจรพัทลุง บรรดานักโทษจึงเรียกขึ้นมาก่อนว่ารุ่งขุนพัทหรือรุ่งขุนพัทลุงนั่นเอง ประการต่อมาเรื่องราวเกิดขึ้นที่คุกเมืองนครอีกเช่นกัน แต่ก็เป็นเมื่อคราวที่รุ่งดอนทรายสามารถแหกคุกออกมาจนเป็นเหตุให้ท่านขุนผู้เป็นพัสดีเรือนจำถูกลงโทษถึงขั้นปลดออกจากราชการและถูกถอดบรรดาศักดิ์ชาวบ้านจึงพากันพูดว่าท่านขุนได้ถูกเอาบรรดาศักดิ์ของตนมอบให้กับรุ่งดอนทรายเสียแล้ว และจึงพากันเรียกสั้นๆว่าขุนพัด ส่วนตำแหน่งขุนของบรรดาสมุนคนสำคัญของรุ่งดอนทรายหรือรุ่งขุนพัดนั้น นอกจากจะเกิดจากการตั้งขึ้นมาเพื่อเลียนแบบหัวหน้าใหญ่รุ่งขุนพัดแล้ว บางชื่อก็ยังมีเรื่องราวต่างๆเล่าเพิ่มเติมจากคนรุ่นเก่าๆมา เช่น นามของคุณพระเนตรพยอมหารของดำบ้านพร้าวนั้น เข้าใจกันว่าน่าจะเป็นการตั้งขึ้นมาเอง โดยการเลียนแบบจากบรรดาศักดิ์ของกำนันตำบลป่าพยอม ที่มีอยู่ว่าขุนพระเนตรพยอมวันดำจึงตั้งตัวเองเป็นขุนพระเนตรพยอมหารบ้าง เมื่อชื่อเสียงของรุ่งโด่งดังมากขึ้น ก็มีสมุนชาวโจรมาขึ้นตรงกับรุ่งขุนพัดมากขึ้น จึงพรั่งพร้อมไปด้วยขุนโจรชื่อดังหลายต่อหลายนามอยู่ในชุมโจรบ้านดอนทราย ยิ่งจอมโจรรุ่งขุนพัดและชาวคณะชุมโจรบ้านดอนทรายเด่นดังมากขึ้นเพียงใด สร้างศรัทธาให้กับชาวบ้านมากขึ้นได้แค่ไหนก็ตาม ในทางตรงกันข้ามแล้วกลับเป็นที่ต้องการตัวของทางราชการมากขึ้นตามไปด้วย เพื่อที่จะนำตัวไปลงโทษลงทัณฑ์ตามกฎหมายบ้านเมืองให้สิ้นลายเสือเสียที ย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อครั้งที่กำนันศรีสงครามได้ถูกรุ่งขุนพัดฆ่าตายนั้นทางราชการก็ได้แต่งตั้งให้นายคลิ้งเป็นกำนันแทน นายคลิ้งผู้นี้เป็นญาติที่ใกล้ชิดคนหนึ่งของรุ่งดอนทรายเป็นผู้ที่ให้การเคารพนับถือกันมานานแต่ต่อมากำนันคลิ้งกลับให้ความร่วมมือกับทางราชการมากขึ้นมากขึ้น ครั้งหนึ่งกำนันคลิ้งได้ข่าวมาว่ารุ่งดอนทรายจะนำพวกไปปล้นที่กระปางในเขตเมืองตรังจึงรีบไปแจ้งให้ขุนสถนสถานพิทักษ์ในอำเภอทะเลน้อยทราบเรื่องนายอำเภอทะเลน้อยผู้นี้จึงได้จัดกำลังตำรวจไปดักซุ่มอยู่ที่ช่องไอ้หมีซึ่งเป็นช่องทางแคบๆแต่บังเอิญว่ารุ่งดอนทรายมีสายจึงรู้ตัวเสียก่อนเพราะเมื่อขุนโจรเมืองพัทลุงนำคณะกลุ่มชุมโจรบ้านดอนทรายเดินทางไปใกล้จะถึงจุดที่โดนดักซุ่มก็เกิดมีค้างคาวจากไหนไม่ทราบบินตรงเข้าไปชนหน้าแข้งของรุ่งดอนทรายและยังมีกลิ่นบุหรี่ซิกาเรตลอยมาตามลมให้เป็นที่ผิดสังเกตรุ่งขุนพัดผู้มีประสบการณ์จึงรีบพาพวกเดินทางกลับทันที และเพียงเวลาไม่นานหลังจากสืบสวนทวนความจนแน่ชัดแล้วว่ากำนันคลิงผู้ญาติที่เป็นคนพานายอำเภอและตำรวจไปดักตนจึงยกพวกไปฆ่ากำนันคลิงจนตายถึงกับทำให้นายช้ำน้องชายของกำนันคลิงซึ่งก็เป็นญาติต้องหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่โรงพักอำเภอทะเลน้อยเลยทีเดียว รุ่งขุนพัดหรือเสือรุ่งดอนทรายหัวหน้าชุมเสือใหญ่แห่งบ้านดอนทรายอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงขุนโจรที่ทางการต้องการตัวเป็นนักเป็นหนาครองความยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาได้ระยะหนึ่ง ใครเลยจะไปคาดคิดว่าจุดจบของเสือรุ่งดอนทรายหรือรุ่งขุนพัดที่ผู้คนเกรงขามจะมาถึงอย่างง่ายดายในวันหนึ่งของปีพุทธศักราช 2462 ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาหลังจากที่รุ่งยกพวกพาไปฆ่ากำนันคลิงได้ไม่นานรุ่งขุนพัดก็เกิดป่วยเป็นฝีบัวคว่ำบัวหงายขนาดใหญ่ซึ่งคนในยุคนั้นรู้ดีว่าฝีบัวคว่ำบัวหงายขนาดใหญ่นั้นจะทำให้เจ้าตัวสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกิน 2-3 วัน ขุนโจรผู้ยิ่งยงก็รู้เช่นกันจึงบอกพวกพ้องขอให้พาไปตายที่บ้านที ดังนั้นจึงเกิดขบวนการคนย้ายตัวรุ่งขุนพัดกลับมาที่บ้านดอนทรายในตอนเย็นซึ่งช่วงเวลานั้นพอดีกับที่ลูกสาวของกำนันคลิงได้มาเห็นเหตุการณ์การเคลื่อนย้ายตัวรุ่งขุนพัดกลับบ้านพอดีจึงรีบเดินทางไปบอกนายช้ำผู้เป็นอาที่ไปอาศัยอยู่ที่โรงพักทะเลน้อยในคืนนั้นเองและแน่นอนเรื่องราวก็ต้องไปเข้าหูของคุณสถนสถานพิทักษ์นายอำเภอจึงเป็นผู้นำพาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาล้อมบ้านของรุ่งขุนพัดไว้ตั้งแต่ตอนเช้าตรู่ ช่วงเวลาเช้าตรู่บนบ้านมี4ชีวิตคือรุ่งดอนทรายนางหินผู้เป็นภรรยานายศรีและนายทุ่มควรเนียดผู้เป็นลูกน้องต่างก็ไม่รู้มาก่อนว่าชะตากรรมของตนจะเป็นอย่างไรในนาทีต่อจากนั้น กำลังเจ้าหน้าที่ถูกขยายวงล้อมออกล้อมบ้านไว้ทั่วทุกทิศรอเพียงคำสั่งเพื่อรุมสังหารขุนโจรและพวกพ้อง และเพียงฟ้าสาง สัญญาณคำสั่งจากขุนสถนสถานพิทักษ์ในอำเภอทะเลน้อยก็เริ่มต้นขึ้น จากนั้นไม่กี่อึดใจ เสียงปืนก็ดังก้องไปทั่วท้องทุ่ง อีกหลายนาทีต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจบนบ้าน ปรากฏว่านายศรีหลบหนีไปได้ แต่นายทุ่มและรุ่งขุนพัทถูกปืนยิงตายคาที่ ส่วนนางหินผู้เป็นภรรยาถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่แขน และนี่คือจุดจบของรุ่งดอนทราย หรือรุ่งขุนพัทขุนโจรชื่อดังแห่งเมืองพัทลุง ซึ่งหลังจากที่รุ่งดอนทรายได้เสียชีวิตลงแล้วนั้น เจ้าหน้าที่ได้นำศพไปผูกติดไว้กับต้นตาลที่วัดกุด หรือวัดสุวรรณวิชัยอำเภอควนขนุน ในว่าจะเพื่อประจานป้องปรามไม่ให้มีผู้ใดเอาเยี่ยงอย่าง แต่หลังจากที่เสียรุ่งดอนทรายไป ชุมโจรบ้านดอนทรายกลับไม่กระทบกระเทือน เพราะดำหัวแพรขึ้นเป็นหัวหน้าชุมโจรต่อเนื่องทันที